ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมนะรีโว บรรทุกปุ๋ยนะ ประมาณยี่สิบกระสอบนะแล้วก็ลากเทรลเลอร์ด้วย เทรลเลอร์รถไถประมาณสองตันกว่าๆนะเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลย นะครับ ครับนี่ก็มาดูรีโวลากเทรลเลอร์นะ พร้อมบรรทุกปุ๋ย ประมาณยี่สิบกว่ากระสอบนะครับนี่ปุ๋ยไปใส่ปุ๋ยปาล์มครับ วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วเราไปดูรอบๆรถกันนะครับ นี่ครับ สลักลากเทรลเลอร์นะ ที่ผมบอกว่าเออมันใส่กับฟอร์ดไม่ได้ครับของฟอร์ดเป็นหัวบอลลากเรือนะแต่ของรีโวนี่ก็คือชุดสำเร็จของเขานะครับ
ไม่รู้เอามาทำไมครับบัวเบาลากเรือ
นี่ก็เป็นเทรลเลอร์ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปดนะครับนี่สติกเกอร์ลอกกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้เร็วๆนะครับฝนจะตกแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวดูรอบๆรถนะเดี๋ยวรีบๆหน่อยวันนี้ฝนเริ่ม ปล่อยๆลงมาแล้วนี่เราก็ safety ด้วย safety belt นะสองเส้น แล้วก็มี ไอ้ไม้หนุนล้อนะครับ แล้วก็เครื่องหว่านปุ๋ย เอฟ เอส สองร้อยอีกแล้ว นี่ครับ ฝนเริ่มมาแล้ว นี่ครับสี่ล้อยางนะครับเติมล้อละห้าสิบ ห้าปอนด์นะครับหรือว่าห้าสิบห้า พี เอส ไอ อะไรสักอย่างเนี่ย ก็โดยรวมรอบๆรถประมาณนี้นะเดี๋ยวก็ไปดูความรู้สึกภายในรถกันได้เลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่รีโวเราแรงดีจริงๆครับเดี๋ยวไปชมความรู้สึกในการขับขี่กันได้เลย นี่ครับก็ฝนเริ่มตกมาแล้วนะครับแม่จ้าไม่รู้จะใส่ทันหรือเปล่านะไอ้เครื่องหว่านปุ๋ยเนี่ยถือนิ่งๆนะครับเอาให้นิ่งที่สุดนะทำไงก็ได้มันนิ่งนะ นี่ก็ผมตากล้องขับรถเองเลย มืดแล้วมืดมืดฝนมาแล้ว แม่จ้าเมื่อกี้เราไม่ออกนี่ฝนไม่ตกนะพอเราออกทันทีเนี่ยออกจากบ้านนี่ฝนตกทันทีเลยนะแม่เจ้าโว้ย นี่ครับรีโวก็มาดูแรงบิดครับดูที่รอบเครื่องกันได้เลยนะ
จากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่ครับดูนะครับ
นี่ลากเทรลเลอร์หนักๆนะครับสองตันกว่าๆกูจะได้ใส่เปล่าวันนี้อ่ะนี่ดูเม็ดฝนครับ ให้เพื่อนๆดูเม็ดฝน
มองนะ
ก็คือข้อเสียของไอ้เครื่องนี้ก็คือมันไม่มีฝาปิดด้านบนนะครับเมื่อเราใส่ปุ๋ยเนี่ย ก็คือ มันจะเปียกนะ ไอ้กระบะปุ๋ยเปียกนะแล้วมันหวานไม่ออกนะครับข้อเสียของเครื่อง
เอ้ย
เอฟ เอส สองร้อยนะนี่ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ จากการใช้งานมาหลายปีแล้ว ดูให้ดูเทรลเลอร์ด้านหลังก็ได้ ด้วยก็ได้นะดูเทรลเลอร์วางๆไม่ต้องเห็นหน้าตากล้อง
เอาครับ
เทรลเลอร์ก็ดูที่กระจกมองข้างก็ได้ครับผม
ไม่ได้ครับ ต้องดูหน้าตากล้อง
ก็เอาอยู่ครับยี่สิบกระสอบไม่เท่าไหร่ครับก็หกสิบกระสอบเราก็เคยบรรทุกมาแล้วครับรีโว
เห็นไหมครับล้อ
แล้วก็ลากเทรลเลอร์มา
ล้อมันจะยื่นออกมา
ต้องการให้ดีนะ มันจะเกินถนนมา ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเปิดไฟหน่อย มืดฝนแล้วตอนนี้แม่เจ้า ก็คือนะครับ กำลังเขาเหลือๆแล้วครับนี่ แรงบิดสูงมาในรอบต่ำนะเครื่องยนต์ดีดี เอฟพิเชียนบูทหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ใช่เปล่าไอ้ช่าง
ไม่ใช่
นี่ก็คือน้องเขาได้ฝึกงานโตโยต้าเหมือนกันนะนี่ก็เลยซื้อโตโยต้านะอุดหนุนเขาหน่อย อ่ะ เขาใจดีให้น้องเขาฝึกงานนะที่โตโยต้าสาขาอะไรครับ
ไม่บอก
ไม่บอกยบครับที่สุราษฎร์นะแต่แต่สุราษฎร์ไปหาเอาเองครับมีหลายสาขาเหลือเกินโตโยต้านี่ เลือกซื้อเลือกหากันได้นะ นี่ ดูรอบเครื่องมันโคตรต่ำเลย แตะปื๊ดแตะปื๊ดมาครับมา
ตัดหญ้าในปี
ก็เราจะไปใส่ปุ๋ยนะแปลงนี้ก็อยู่ห่างจากบ้านก็ ประมาณสักยี่สิบสามสิบโลได้ครับไม่ได้ตังค์ที่เบ ก็เนี่ยครับ ชิวๆก็เปิดแอร์ลากเทรลเลอร์หนักๆพระเจ้า ใช้โหมด สอง เอช ทั่วไปนะลากได้บนถนน ถนนดำนะครับถนนดำ เอาอยู่กันเลยทีเดียวเชียว
อะไรครับฝนฝนมา
ก็คือนะเดี๋ยวพูดถึงข้อเสียก็ เอส เอส สองร้อยนะครับเครื่องหว่านปุ๋ยนะ เมื่อฝนตกเนี่ยทำให้ปุ๋ยเปียกนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยเอ่อยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะที่เป็นทรายอ่ะที่ผมเคยถ่ายไปหลายคลิปแล้ว มันจะเปียกแล้วมันจะปั่นไม่ออกนะหวานไม่ออกนะครับ มันจะกระจายไม่ทั่วนะนี่เราก็ต้องรีบ รีบเร่งกันเลยทีเดียวเชียว นะจ๊ะ เอาหน้าฝนแล้วต้อง ปั๊มปุ๋ยกันหน่อยครับ อัดปุ๋ยปาล์ม นะ เพื่อให้ มีผลผลิตไปขายก็นะช่วงนี้ก็เออสี่น่าจะสี่บาทแล้วมั้งแถวโรงงานนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นไอ้วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเท่าไหร่แล้ว
ยี่พวกก็ไอเป็น
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าแล้วนะครับยี่สิบเก้าน่าจะโรงงานน่าจะสามบาทเก้าหรือสี่บาทแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่ได้ไปขายนะครับ ไม่ได้เข้ารอบแทงปาล์มนะ ก็ราคาดีขึ้นมาแล้วครับเราก็ใส่ปุ๋ยกันหน่อยนะ ก็ปาล์มนะเป็นเนื้อเป็นหนังเฮ้ยหมาครับหมา
ตัดหน้าครับ
นี่ครับก็กรณีที่มีรถสวนเนี่ยมันคงระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะเทรลเลอร์มันกว้างนะกว้างกว่าตัวรถรีโวมาประมาณนึงเลยนะ ล้อยื่นออกมานะ
เอาง่ายๆอ่ะไอ้เส้นเหลืองกับเส้นขาวเต็มครับ
ล้นบางทีล้มนะ
ล้น
เส้นเหลืองเส้นขาวหน้าถนนเนี่ยดูดูแล้วนะดูหน้าถนนเกินนะครับ
มัน
นี่ขนาดรถเล็กๆนะแม่เจ้า
อาจจะเหยียบไปข้างใน
อืม ต้องออกมานิดนึงนะก็ต้องเวลารถสวนมันเนี่ยซอยแคบๆต้องระมัดระวังนะ นี่ถนนในซอยก็จะมีปัญหานิดนึง แต่ถ้า
แต่ถ้า นนใหญ่
ถนนใหญ่เนี่ยถนนข้างหน้านะครับที่เราจะไปเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ กว้างกว้าง ก็โคตรยาวแล้วเทรลเลอร์ ก็เอาไว้ต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงนะขนาดยาวแล้วครับก็อุปกรณ์ต่อพ่วงไอ้พวกเครื่องตัดหญ้าหรือว่า เครื่องเจาะหลุมเนี่ยก็ยังยืดออกไปจากเทรลเลอร์อยู่ดีนะ นู่นเทรลเลอร์ ก็น้อยนะครับเขาไม่ค่อยนิยมกันในเทรลเลอร์พวกนี้นะ ในการใช้งานแบบนี้นะ ถ้าของฝรั่งเนี่ยฝรั่งนะ ก็จะใช้เทรลเลอร์ลากบ้านเอ้ยใช้เทรลเลอร์ <laughs> ใช้รถนะครับ รถสี่คูณสี่นะลากพวกเทรลเลอร์อะไรพวกนี้เยอะแยะนะแต่บ้านเราไม่ค่อยนิยมนะ แถว ภาคใต้มันหาที่ทำยากด้วยครับไอ ไออู่ต่อเทรลเลอร์อะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยมีนะมีน้อยมากนี่ผมสั่งมาจากเอ่อ ชัยภูมินะถ้าจำไม่ผิดนะครับชัยภูมิ เทรลเลอร์ไทยอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ไปหาดูได้ใน YouTube นะครับถ้าใครสนใจจะลากแบบ เอ่อรถไถเล็กนะก็มีทุกขนาดเลยแม่งโฆษณาให้เขาไปด้วย เออไม่รู้เขาจะให้เปล่านะค่าโฆษณาก็เอาช่วยๆกันนะครับภาคใต้มันหายาก มันมีทุกขนาดนะรถไถเล็กรถไถใหญ่นะรุ่น L รุ่น M หรือว่าจะเป็นรถแมคโครเล็ก หนึ่งตันสองตันสามตันถึงหกตันก็มีนะ รถเกี่ยวนวดข้าวก็มี นะแม่เจ้านี่ฝนตกแล้วจะปั่นออกหรือเปล่านั่นเนี่ย แม่เจ้าโว้ย ก็ขอไปครับก็นะเพื่อความบันเทิงในการรับชมรับฟังนะจะได้ไม่น่าเบื่อนะนี่ก็ลองเปลี่ยนสไตล์ เอ่อการพูดนะครับว่ามัน ก็คือเคยย้อนไปฟังคลิปตัวเอง เก่าๆนะแม่เจ้าพูดไม่ได้อารมณ์เลยนะ เนี่ยฝนตกถนนลื่นแบบนี้นะดูถนนไปเลยแม่เจ้าเนี่ยเราก็สามารถใช้โฟไฮได้นะครับนี่ลากเทรลเลอร์นะครับบิดโฟไฮนะดังปึ๊ก แม่เจ้ามันกระพริบเมื่อไหร่จะติดเนี่ยดูครับนี่ก็เสียของเจ้ารีโวนะนี่ดูดูดูไฟครับกระพริบกว่าจะติดนะ ถ้าของ บี ที ห้าสิบนี่ก็คือบิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับแต่ความเร็วไม่เกินร้อยยี่นะ บี ที ห้าสิบ ของรีโวไม่เกินหนึ่งร้อยนะถ้าจะบิดใช้นะ ถ้าบิดใช้แล้วคุณจะเหยียบร้อยแปดก็น่าจะได้นะ เรื่องคุณนะ เนี่ยถนนลื่นๆใช้โฟไฮได้นะครับแต่ว่านี่ข้อเสียของไอ้เจ้าขับเคลื่อนสี่ล้อนะ พอเราจะเลี้ยวนะต้องบิดกลับนะ ไม่นั้นเลี้ยวไม่เข้านะอย่าลืมตัวนะ มีค่ายเดียวที่เลี้ยวเข้านะก็คือ Mitsubishi Triton นะครับ ไอไอเอ่อไททันตัวใหม่นะไอ ตัวสี่ประตูนะตัวท็อปนะถ้าตัวธรรมดามันก็ยังเป็นแบบนี้นะ ตัวธรรมดาของไททันหรือว่าตัวตอนเดียวก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะ เลี้ยวไม่เข้านะอย่าลืมนะพอเราจะเลี้ยวเนี่ยบิดกลับก่อนนะ บิดกลับเสร็จแล้วก็บิดเข้าไปใหม่นะดูครับดู ดังปึ๊บนี่ไม่เจ้าโว้ยง่ายจริงๆแต่การจับของระบบเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะช้านะผมว่าก็เคยทำคลิปเปรียบเทียบไปแล้วนะระหว่าง เอ่อของ บี ที ห้าสิบ Pro นะ กับเจ้า Revo นะขับสี่นะ โอ้แม่เจ้าแล้วมันจะใส่ยังไงวันนี้ โอ้โห ถือกล้องนิ่งๆนะครับไอ้ตากล้อง นี่ตากล้องจะเป็นครับใส่ไงอันนี้
ตกเลย
ตากล้องก็บอกแล้วนะครับว่า
แย่เลย กันเลยทีเดียวเชียว
ฝนตกครับอันก็ยังจะออกมาอีกครับ
ก็จะใส่ได้นะถ้าฝนตกวันนี้จะใส่ได้แค่สองศูนย์นะก็คือสิบแปดสี่หกศูนย์นะครับแล้วก็เอ่อ
ถ้า
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะ
ถ้าตกแบบนี้อย่าใส่ดีกว่าครับ
แม่เจ้าออกมาแล้วก็ต้องใส่นะต้องแค่นแล้วครับวันนี้ เสียเวลาครับเดี๋ยวได้ไปเที่ยวกันต่อนะ ต้องเลี้ยวกว้างๆนะถ้าเข้า สี่ เอช เนี่ย ก็บางคนก็ซื้อ โฟร์ wheel มาแต่ไม่เคยใช้นะครับ ก็นี่ถนนฝนฝนตกแบบนี้ใช้สี่ไฮได้นะแต่อย่าไปเข้าสี่โลนะแม่เจ้า หน้ามืดนะครับเข้าสี่โลวิ่งกันพรุ่งนี้ก็ไม่ถึง
ไม่ใช่สี่โลร้อย
ไม่ใช่มะม่วงครับไอ้ตากล้องไอ้ตากล้องจำเป็นเล่นมุกนะ โอเคเนี่ยเวลาเลี้ยวเราต้องปิดนะครับเลี้ยวเลี้ยวหักศอกอันนี้ไม่ไปนะ ตรงเลี้ยวจะกว้างมาก ก็คือของไททันนี่ดีสุดแล้วนะแต่มันมีอยู่ในตัวท็อปๆนะ เขาเรียก Super Select Four Wheel Drive Thru นะครับแม่เจ้าชื่อนี่โคตรเท่เลย แต่ว่าสี่ประตูนะ
นั่นนะครับมังคุดสี่โลร้อย
ผลไม้ออกในช่วงนี้แต่ขนมก็ ออกแบบนั้นแหละครับ แม่เจ้า โดยรวมๆนะก็ฟังเพลินๆนะครับอาจจะมีพูดแบบ หยาบคายมั่งก็ขออภัยนะ โอ้เจ้าเว้ย ก็มีเพื่อนๆสอบถามว่า Diff Lock ใช้ยังไงนะ ก็คือ Diff Lock เนี่ยนี่ครับปุ่มมันอยู่ตรงนี้นะ ไอ้ นี่รีโวนะครับมันเหมือนกันหมดเลยนะรีโวตั้งแต่ประตูตัว ท็อปตัวธรรมดาก็ตัวตอนเดียวก็เหมือนกัน ก็คือวิธีใช้ต้องเข้า โฟร์ แอล ก่อนนะครับ โฟร์ แอล ตัวนี้นะ โฟร์ แอล นี่มันมีคำว่าพลุดพลัดอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> ก็คือกดเข้าไปนะ โฟร์ แอล เข้า โฟร์ แอล ให้ได้ก่อนนะแล้วต่อเข้า สี่ โลเอ้ย เข้า โฟร์ แอล ก่อนนะครับต่อเข้า Diff Lock นะ Diff Lock Diff Lock ก็พักหนึ่งก็กว่าจะจับ ระบบจะจับกันโคตรช้าเลยครับ
เอ่อเข้าตอนสี่ไฮได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เนี่ยผมเข้าตอนสองไฮนะนี่ครับมันจะเตือน หรือว่าเข้าไม่ได้นะมันบอกว่า ไม่เข้านะไม่ว่าเข้า four high แล้วก็ยังเข้าไม่ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะนี่ทำแบบ อ้าวแล้วไปไงเนี่ย นี่ครับโอ้ปัญหาของเจ้าเทรลเลอร์นะไอ้เจ้าโคตรแคบเลยไปไงวะเนี่ย
เดิน
ไม่ไหวมั้ง ไหวไหวป่ะ
ไหวไหม
ควายนี่กว้างนะแต่ว่า
ถือนิ่งๆดิ โอเคครับนี่ก็เราจะเข้า four high นะนี่ four high นะครับ
ดูแลรถข้างหน้าก่อนนะครับ
ตักหนึ่งอีกกว่าจะติดนะแม่เจ้า
อืมถนนแคบ
นี่ข้อเสียของเทรลเลอร์นะมันกว้างนะ มัน ต้องทุกเอ่อรถไถเล็กก็ประมาณนี้นะผมว่า มีถังยาด้วย
เดินทางยาว มาตะ
โคตรยากเลย ซอยแคบๆนี่ขับโคตรยากกับเทรลเลอร์
นอนปูน
เอาครับนี่เราเข้าเอ่อมา four high กันต่อนะ four high นะนี่เข้า four high แล้วนะเราจะกด diff lock นะยิงแม่งเลยยิง เนี่ยกดติ๊ด ติ๊ดนี่มันเตือนครับมันเข้าไม่ได้นะ
ไม่เข้า
นี่ดูครับดูด้วยหน้าปัดครับ มันจะไม่เข้านะถ้า four high ก็มันไม่เข้านะมันให้เข้า four low อย่างเดียวเท่านั้นนะ ก็คือ โฟร์ แอล เข้า diff lock ได้ แต่ถ้าของเอ่อ Ford Ranger ตัวใหม่นะครับก็คือที่ไปดูมานะ เข้าได้ทั้ง ทู High โฟร์ High แล้วก็ โฟร์ Low ด้วยเข้าได้หมดเลยนะ ก็คือขับสองขับสี่เร็วขับสี่ช้าเข้าได้หมดนะของ Ford ถือว่าดีครับ เหมือนเหมือนกันกับ บี ที ห้าสิบ Pro นะ ก็ระบบอะไรคล้ายๆกันนะแต่ บี ที ห้าสิบ Pro ไม่มี diff lock นะตัวของผมที่ผมใช้อยู่เนี่ย ตัวใหม่ก็มีนะตัวช่วง ช่วงก่อนหน้า Thunder นะจะมีแต่ว่าจะหายากอยู่รุ่นนั้น มีมาให้แล้ว เหมือนเหมือนกับ Ford Ranger เลย นะ นี่ก็มีคนสอบถามอีกแล้วนะว่าเออ Ranger นะ Ford Ranger ทำไมไม่เอาไปติด diff lock นะครับ ก็คือเออ <laughs> เอาตามตรงนะมันแพงครับมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปติด diff lock นะ Ranger นะขับสองนะ ขับสองเมื่อมันจมเนี่ยมันก็จมนะครับ มันมี diff lock ก็จมมายิ่งจมก็ใหญ่นะ diff lock ขับหลังเนี่ยแล้ว ของผมเนี่ยก็คือบรรทุกปาล์มนะเพิ่งได้กดบอกว่า
ก็
บรรทุกปาล์มนะบรรทุกหนักๆเนี่ย diff lock มันก็ปั่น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 ทำให้ล้อหลังจมนะเหมือนรีโวเหมือนกันนะครับถ้าเข้า diff lock เนี่ยก็ถ้าลมหนักๆนี่ก็จมเหมือนกันล้อหลังจะขุดจมเลย ก็ต้องใช้ winch ดึงเอานะ winch ที่ติดเนี่ยดึง ก็คือ diff lock นี่เหมาะสำหรับการลากจูงนะผมว่าลากจูงแบบของหนักๆนะ เหมือนรถไถติดลมแล้วเนี่ยเข้า diff lock แล้วต้องเป็นถนนแห้งนะผมว่า พละกำลังในการฉุดลากนี่มันจะดีมากถ้ามี diff lock นะ เพราะมันล็อกทั้งสองล้อหลังให้หมุนพร้อมกันนะ มันก็จะดีในการฉุดลากมากกว่าแล้วทางออฟโรดนี่ก็ก็แล้วแต่สถานการณ์นะ บางทีขึ้นเนินชันๆนะมัน มันจะทำงานได้ดีเมื่อทาถนนแห้งมากกว่านะ diff lock เนี่ย ของเจ้ารีโวนะครับ แต่ถนนถนนเปียกนี่ก็คือมันจมครับ ไม่ว่ารถเบารถหนักก็จมครับ เมื่อเคยลองมาแล้วนะถ้าไม่จมก็คงไม่ไปติดเอ่อ winch ด้านหน้านะ เพราะมันหนักนะครับเราใช้บรรทุกปาล์มนะไม่ได้เอามาแฟชั่นอะไรนะครับ เขาใช้งานจริงๆครับซื้อมาก็ใช้เต็มที่ ไม่ได้จอดนะไม่ค่อยได้จอดนะรีโวลุยโคลนตลอดนะ นี่ก็หน้าฝนแล้วก็อาจจะมีคลิปลุยโคลนให้เพื่อนๆได้รับชมนะ ฝนตกนะครับ โอเคนี่เราก็ใกล้จะถึงแปลงแล้วนะ เนี่ยจะเอาแล้วจะปั่นออกเปล่าวันนี้ ลองเสียงเนาะไม่ออกก็ต้องออกนะ เฮ้ย ก็ มันจะปาล์ม เดี๋ยวเมื่อเราเข้าสวนเราก็ใช้ใช้ four high แม่งเลย เนี่ย four high มันก็ไม่ค่อยไหวเข้าสวนแล้วเข้า four low แล้วต้องเหยียบคลัตช์นะเหยียบคลัตช์ นี่มันก็จะมีพละกำลังในการฉุดลากไป เนิบเนิบ bye bye ครับไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์ให้เหนื่อยนะ diff lock ครับนี่กด เนี่ยก็จะกระพริบชาติหนึ่งก็กว่าจะติด แม่เจ้า ยังไม่ติดเลยครับเนี่ยผมถึงแปลงนะ ก็ยังไม่ติดนะนี่กระพริบ นี่ อ๋อก็ยังไม่ติดนะครับนี่ มันต้องเดินหน้าถอยหลังนะ นี่ถอยหลังแล้วก็ยังไม่ติดนะ ก็นะประมาณนี้มันต้องขับไปเรื่อยๆแล้วมันติดเองแหละ โอเคครับก็ไว้แค่นี้กัน เราไปใส่ปุ๋ยกันต่อนะครับเนี่ยฝนก็ ตกอีกแล้วแม่เจ้า อ๋อติดแล้วติดแล้วครับติดแล้ว นี่ ก็จะติดนะไฟ เอ บี เอส จะไม่ตามมานะนี่ เอ บี เอส นะนี่เบรกมือไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว ไปดูภายนอกกันหน่อยนะครับ เปียกกันเลยทีเดียวเชียวแม่เจ้า นี่ครับเปียกเปียกก็เปียกแล้วจะบานออกเปล่าวันนี้ เปียกกันเลยทีเดียวเชียวแม่เจ้าเว้ย โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก็รีโว ลากเทรลเลอร์รถไถแล้วก็อืมบรรทุกปุ๋ยยี่สิบกระสอบนะน้ำหนักก็ประมาณ ตันกว่าสองตันได้หรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้ฝนตกครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม